และยังใจดี นะคะ วันนี้เต็มอิ่มกันทีเดียวเลยนะคะวันนี้
ครับผม
หลายเพลงมากนะคะ วันนี้เนี่ยน้องกันทราบนะคะว่าพวกเราเนี่ยมีการทยอยกันบริจาคของมาเพื่อให้น้องกันร่วมทำบุญกับบ้านราชาวดีเยอะมากแค่ไหน
ครับผม
ฮะ
ทราบครับก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้มาทำบุญร่วมกันนะครับ
ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยของที่เอามาทำบุญนี่นะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าขนหนูนะคะผ้าเช็ดตัวนี่นะคะปากคำว่าฉลองครบรอบสองปีกันนภัทรนะคะแล้วก็มีข้าวสารมีอาหารเสริมซีรีแลกนะคะของพวกนี้นะคะนี่ยังไม่รวมที่แฟนคลับเอามาสมทบกันที่หลังด้วยนะคะเป็นยอดเงินนะคะมูลค่า ห้าหมื่นหกพันแปดสิบเจ็ด บาทค่ะ อันนี้เฉพาะของนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างตัวอย่างผ้า นะคะที่ที่มีหลายๆคนบอกว่าอยากได้แต่ว่างานนี้เนี่ยเราทำมาพิเศษจริงๆนะคะเฉพาะน้องๆที่บ้านราชาวดีหญิงแห่งนี้เท่านั้นนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากอันนี้นะคะมันจะมีเรื่องของเงินด้วยที่พวกเราร่วมกันบริจาคนะคะให้บ้านราชาวดีนะคะเมื่อกี้ยอดมูลค่าของใช่ไหมคะ
ครับผม
ตอนนี้ยอดเงินค่ะ
ครับ
นะคะตัวเลขนะคะ นะคะอ่านะคะ นี่นะคะอ่าเห็นไหมเอ่ย
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ
ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทอันนี้นะคะ
นะ
สมกับเป็นปีนี้จริงๆเลยนะคะ
จะได้มีแต่รอยยิ้มมีแต่เสียงหัวเราะกันทุกทั่วหน้าทุกคนเลยครับ
อ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยว ขอเรียนเชิญนะคะตัวแทนของบ้านราชาวดีนะคะ คุณสำลิดนะคะผิวฟักนะคะเจ้าหน้าที่การเงินเชิญรับมอบเงินบริจาคจากน้องกันเลยค่ะ อ่าขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ เงินจำนวนนี้ก็มาจากที่พวกเราช่วยกันร่วมทำบุญมานะคะในหลายๆงาน อ่านะคะเดี๋ยวถ่ายรูปนิดนึง นะคะเดี๋ยวเราจะเตรียมน้องๆถ่ายรูป น่ารักมากๆนะคะน่ารักมากๆอ๋ออันนี้เดี๋ยวขออนุญาตชมนิดนึงอันนี้เป็นสร้อย อ๋อ เป็นสร้อยอันนี้น้องการได้สร้อยกี่เส้น อันนี้เป็นงานฝีมือนะคะเป็นงานฝีมื ที่น้องๆที่นี่เนี่ยนะคะก็ฝึกใช้ฝึกใช้มือนะคะ น้องๆทำกันเองใช่ไหมคะโอ้เก่งมาก อันนี้จะสานมาจากลอตเตอรี่ นะคะ เดี๋ยวทางน้องๆมีเพลงมาขอบคุณพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักนะคะ
อ่าน้องๆพร้อมนะคะ ทุกคนพนมมือขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราร้องเพลงขอบคุณนะคะพี่กันนะคะ แล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ วันนี้ที่นำแต่สิ่งดีๆมาให้กับน้องๆนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะโอกาสหน้ามีเวลาเรียนเชิญพี่กันแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกๆท่านนะคะ สงสัยจะไม่ไหวแล้วง่วงแล้วค่ะ <laughs> เชิญไปนอนนะคะ พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อ่าเด็กๆแยกย้ายกันนะคะกลับอาคารพักก่อนนะคะ ออกไปรอด้านนอกก่อนนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเข้ามาจัดเวทีนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวให้พี่ๆแฟนคลับนะคะ ได้พบปะกับพี่กันก่อนนะคะ